ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงโดยรวมโดยทั่วไปให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า ของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในตรงนี้เนาะเรามองว่าชาวราศีเมษในช่วงนี้นะคะ อ่าไพ่ตัวตนของชาวราศีเมษนะได้ The Strength นะคะ เรามองว่าในช่วงนี้ของชาวราศีเมษนะคะจำเป็นที่ต้องเจอเรื่องหนักเรื่องใหญ่ หรือศึกหนักนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องใดก็ตามนะคะ รู้รู้สึกเหมือนกับว่าชาวราศีเมษในช่วงนี้จะเจอศึกหนัก แล้วก็เรื่องเรื่องหนักๆที่ต้องรับภาระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงานหรือความรักในตรงนี้นะคะ เรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างหนักหมด แต่เรื่องเด่นๆที่ดีๆที่เรามองเห็นในตรงนี้ก็คือการเงิน การเงินของคุณกำลังจะได้รับสิ่งดีๆ กำลังได้รับเงินก้อนใหม่ก้อนโต ก้อนใหญ่กลับคืนมา แต่การที่คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตในตรงนี้จะต้องผ่านศึกหนักศึกใหญ่ นั่นก็คือ นั่นก็คือแบบ อ่า การงานของคุณ นะคะ การงาน การงานของคุณนะ คุณจำเป็นที่จะต้อง อ่า ผ่านศึกหนักหรือบททดสอบใหญ่ๆเกิดขึ้นก่อนนะคะ คุณจะถึงจะได้เงินก้อนโตหรือลาภก้อนใหญ่ในตรงนี้นะคะ และส่วนทางด้านเพื่อนนะคะ ทางด้านเพื่อนหรือกัลยาณมิตรหรือเพื่อนพี่น้องอะไรตรงนี้ค่ะ คนรอบกายเราตรงนี้คือบอกได้เลยนะคะว่าในช่วงนี้เขาเองเขาก็หนัก เขาก็รู้สึกเหนื่อยอยู่พอสมควร เขาก็มีปัญหาของเขา อ่า ที่ต้อง รับศึก ศึกหนักศึกใหญ่พอสมควรอยู่เช่นกัน นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่จะสามารถช่วยเหลือของ อ่า ช่วยเหลือชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษได้ในตอนนี้ในช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่า จะเป็นตัวเองมากกว่านะ เพราะว่าชาวราศีเมษในตรงนี้ได้ The Strength นะคะ ชาวราศีเมษจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะคะ ถ้าคิดจะหวังเพื่อนในตรงนี้ยังหวังไม่ได้นะคะ และส่วนญาติในตรงนี้อาจจะ อ่า ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ ได้ Ten of Pentacles ในตรงนี้ บ่งบอกถึงการที่ว่า ญาติพี่น้องยังพอ ยังพอเกื้อหนุนแล้วก็ support คุณได้อยู่ ยังพอที่จะ อ่า ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาหรือช่วย ช่วยทางด้านการเงินเล็กๆน้อยๆได้นะคะ และส่วนบุตรบริวารในตอนนี้นะคะ อาจจะมีเหตุและผลมากขึ้น คุณอาจจะสามารถควบคุมแล้วก็ control เขาได้ เขาอาจจะเชื่อฟังคุณมากขึ้นนั่นเองนะ และส่วนอริในตรงนี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะ อ่า ควบคุมเขาได้อยู่ประมาณหนึ่งนะคะ แต่ว่า คุณก็ การ การที่ดูเหมือนกับว่าการที่คุณนั้น อ่า คุณสามารถควบคุมได้นะ คุณสามารถที่จะ control เขาได้ คุณจะสามารถที่เหมือนกับจะควบคุมเกมนี้ได้นะคะ ไม่ว่าคุณนั้นจะ อ่า ผิดใจกับใครก็ตาม จะเป็นญาติพี่น้องก็ตาม หรือจะเป็นบุคคลอื่นบุคคลใดก็ตาม หรือจะเป็นเพื่อนก็ดีนะคะ ที่คุณผิดใจอยู่ในตรงนี้ เพราะว่าในตรงเนี้ย เราเจอถึงความตึงเครียดอยู่ใน อยู่ในภพอรินะคะ อยู่ในภพอริในตรงนี้ เรามองว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเป็นญาติหรือเป็นพี่น้องอะไรก็ตามที่คุณนั้นผิดใจกันอยู่ตรงนี้หรือบ่งบอกถึง การเป็นอริอยู่ในตรงนี้ค่ะ เขา จะอ่าสร้างความวุ่นวายหรือกังวลใจให้กับคุณ เขาจะสร้างความ ปวดหัว ให้กับคุณนะคะ แล้วพูดง่ายๆว่าเขาเขาคนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแค่คู่อรินะ เขาเป็นถึงอุปสรรคให้กับคุณได้เลยนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรตรงนี้นะคะ เขาจะ มีส่วนร่วม เขาจะเข้าไปยุ่งเกี่ยว ทำให้คุณนั้น ไม่ประสบความสำเร็จในในสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ แต่อย่างไรแล้วนะคะ คุณจะสามารถควบคุมแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ได้นะคะ ในตรงนี้เรามองเป็นแบบนั้น แล้วส่วนในเรื่องของคู่ครองนะคะ คู่ครองในตรงนี้นะคะ คุณจะสามารถ พูดคุยและเจรจากับเขาได้นะคะ คู่ครองในตรงนี้หมายถึงคนรักนะคะ คนรักก็จะอยู่ใน ภายใต้ความควบคุมหรือ control ของคุณ ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรในตอนนี้คนรักจะสอดคล้อง คนรักจะคล้อยตามนะคะ พูดง่ายๆว่าไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวารหรือเป็นคนรักก็ตาม จะเชื่อฟังคุณเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ เขาจะ สามารถให้คำแนะนำให้กับคุณได้ด้วยนะคะ สามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้นะคะ เนื่องจากว่าตัวคุณเองนั้นมีการที่ดูเหมือนกับว่าเข้มแข็งมากพอแล้วระดับระดับหนึ่ง สามารถที่จะควบคุมและ control เขาได้ คุณเองสามารถที่จะช่วยเหลือ support คนรักได้ คนรักสามารถที่จะ support คุณได้เช่นกัน ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือตัวคุณเองสามารถ ต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือกันได้นะคะ ในช่วงนี้เนาะ อืม แล้วเรื่องของความเจ็บป่วยในตรงนี้นะคะ ชาวราศีเมษสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะ สุขภาพแข็งแรงไม่มีการเจ็บป่วยหรืออ่าเจ็บป่วยได้ไข้หรือ หรือมีอะไรก็ตาม หรือสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวในตรงนี้นะ เรายังมองว่าโรค โรคต่างๆยังไม่มารุมเร้านะคะ ยัง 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 ยังเป็นปกติดีอยู่ สุขภาพร่างกายยังแข็งแรงนะคะ ยังไม่เกิดอะไรที่น่าต้องกังวลนะคะในตรงนี้เนาะ แล้วส่วนในทางด้านของ อ่า ภพ ภพสุภะนะคะ ภพแห่งความสำเร็จเนาะ ในตรงนี้เรามองว่า สิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่ณตรงนี้ คุณสามารถทำได้ คุณสามารถ อ่า balance ได้นะคะ คุณสามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นกำลังลงมือทำหรือกำลังควบคุม control กำลังแบบ อ่า จัดสรร วางแผนทำอะไรในตรงเนี้ย คุณสามารถทำได้ ลงมือทำเลยนะคะ จะประสบความสำเร็จเนาะ หรือรวมถึงการเดินทางของคุณก็ได้นะ การเดินทางที่คุณนั้นกำลังคิดที่จะวางแผนเดินทาง คุณก็สามารถทำได้นะ ในช่วงนี้ในปี หกห้า นี้นะคะ จะเดินทางไปต่างประเทศก็ ก็ได้นะคะ เดินทางไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดหรือเดินทางท่องเที่ยวอะไรตรงนี้ได้หมดเลยนะ จะประสบความสำเร็จหรือรวมถึงการที่จะขยับขยายธุรกิจการงานในตรงนี้ได้หมดเลยนะ <coughs> และส่วนการงานในตรงนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าในตรงนี้เรามองว่าคุณจะได้ The Tower ก็ตาม แต่ The Tower ในตรงนี้ เรามองว่าเป็นการควบคุมสถานการณ์ที่ดูเหมือนกับอาจจะมีอุปสรรคเนาะ เท่าที่เรามองก็คือจะมีผู้คนมาขัดขวางคุณ ผู้คนไม่เห็นด้วยกับการที่คุณนั้น อ่า กระทำอยู่ในตรงนี้ในเรื่องของสายการงาน นะ ในการงานของคุณบุคคลบุคลากรต่างๆอาจจะไม่เห็นด้วย หรืออาจจะ ไม่ให้ ไม่ให้ความร่วมมือกับคุณ แต่คุณสามารถที่จะควบคุมและ control ได้ในเร็วๆนี้นะคะ คุณจะสามารถทำได้แล้วทำให้เขานั้น อ่า ประหลาดใจได้เลยว่า ในเมื่อเขาไม่ได้ให้ความร่วมมือกับคุณแล้ว เขาไม่สาม เขาไม่ เขาไม่ให้ อ่า การ support กับคุณ แต่ทำไมคุณถึงทำได้นะคะ ช่วงนี้คุณจะมีความสามารถพิเศษนะ ช่วงนี้คุณจะเก่งขึ้น คุณจะมีแบบประสบการณ์ที่สามารถแบบ ทำได้ด้วยตัว ตัวของคุณเองอะค่ะ ส่วนโชคลาภในตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามีนะ ถ้าใครต้องการที่อยากจะเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง หรือเสี่ยงทายอะไรนะคะ สามารถทำได้นะ ในช่วงนี้ แต่อย่าทำมากนักนะ เพราะคุณขึ้นมาแค่ อ่า หนึ่งไม้เท้าเท่านั้นนะคะ หนึ่งไม้เท้าในตรงนี้เป็นเพียงแค่การเริ่มต้น เพราะฉะนั้นแล้วโชคลาภมี โชคลาภมา แต่ว่ามาไม่เยอะ มาไม่มากนะคะ แล้วก็ อ่า ส่วนในภพวินาศนะคะ อาจจะเป็นผู้คนหลากหลายนะคะ เพราะว่าคุณได้ Seven of Cups ต้องให้ระวัง ระวังในตัวบุคคล หรือสิ่งต่างๆที่กำลังเข้ามาในตรงนี้นะ เพราะว่า อ่า ภพวินาศในตรงนี้อาจจะก่อเกิดเรื่องราวเสียหายเกิดขึ้นได้ เรามองเห็นถึงว่าในช่วงเดือนนี้อาจจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณนั้นจะต้องมีความแบบ อ่า เริ่มต้นผิดพลาด แล้วก็ผิดหวังเสียใจเศร้าใจ ในกับหลายๆเรื่องในช่วงนี้นะคะ แต่ยังไงแล้วนะคะ ในหลายๆเรื่องที่ไม่ดีในตรงนี้ที่เรามองเห็นในเรื่องนี้ที่เราได้กล่าวไปแล้วนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ยังคงมีเรื่องดีอยู่เนาะ สำหรับคำทำนายก็จะมีเพียงเท่านี้เนาะ ก็ขอถ้าชอบนะคะ ถ้าชอบในสไตล์ในไลฟ์สไตล์ในการดูดวงในรูปแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ว่าชื่นชอบกันในรูปแบบนี้ หรือไม่ชอบอย่างไรนะคะ ก็สามารถพูดคุยทักทายแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าชอบ ถ้าชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กด กด subscribe นะคะ แล้วก็ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ให้แอดไลน์ ไอ ดี หรือโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ ในตรงนี้เนาะเรารอเรารอรับสายคุณอยู่รอ standby คุณอยู่นะคะ ในตรงนี้เนาะ ยังไงแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ